โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องเวยนะครับ ช่อง BJM ช่องแห่งการลงทุนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire เช่นเคยแล้วก็อยู่กับกิจกรรมของ Blue Lock อีกแล้วนะครับ เราก็ยังหนีไม่พ้นจากมันสักทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีน่าจะหมดแล้วนะไม่น่าจะมันหมดอยู่แล้วแหละ ถ้ามันมาอีกทีนี้นะโห GM น่าจะลั่นแปะ แปะนะครับ โอเค หมดแล้วในที่สุดเราก็สิ้นสุดกับ Blue Lock นะครับ กิจกรรมสุดท้ายของ Blue Lock นะครับ สายเติมแต่สายฟรีก็ยังคงมีต่อนะครับ ก็ไปเล่นกันนะผมก็เล่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บเกือบครบแล้วทุกอันนะครับ ส่วน skin ปืนตัวนี้นะครับ ใครได้ถาวรแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ของผมก็เกือบถาวร ผมไม่ค่อยเข้าไปได้เล่นนะคือโคตรเสียดาย แต่ไม่เป็นไรหรอกน่าจะพอเก็บทันอยู่นะครับ เพราะว่า เอ้ย84% แล้วน่าจะได้อยู่แหละทุกคน ก็วันนี้นะครับ เราจะมาเติมกิจกรรมชุดนางินะครับที่แล้วเป็นอิซางินะครับ ชุดนี้เป็นนางินะครับ ก็เหมือนเป๊ะนะครับ ต่างกันไหน ต่างกันตรงไหนบอกผมเอาปากกามาบงดิ เหมือนเป๊ะ ไหนดูดิ ขอดูดิ เหมือนเป๊ะ โอเค มันต่างแค่เสื้อ กับทรงผมแค่นี้แหละในเหี้ยมันเหมือนกันทุกอย่างเลยกระทะ เวลาทุกคนอย่างนั้นมันก็คือคนละตัวกัน โอเคมาเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงโอเคนะครับผมตอนนี้ก็เติมมาเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับมาเลยเพชร เดี๋ยวนี้ให้เพชรน้อยเหลือเกินนะ โอเค ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 3,832 เพชรนะครับ ก็ มาดูกัน ว่าเราจะหมดสักกี่เพชรนะครับ ก็เอาเป็นว่านะผมให้งบ 800 เพชรนะครับ ให้งบแค่ 800 เพชร ลองดูกันว่า 800 เพชรนี้ถ้าแบบคนดวงดีเราจะได้กันหรือเปล่าครับ ก็อยากดวงดีบ้างนะ ลองดู มาครับ วันนี้ผมก็แต่งเป็นอิซางิหมด เอาทุกอย่างให้มันเกี่ยวกับ Blue Lock ให้หมดนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในดวงของมัน ไม่อะมันเกลืออยู่แล้วเกม แต่ยังไงเราก็เพิ่มประสิทธิภาพให้มันนะ ไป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  นี่เอาใส่ทุกอย่างครับ ไป ตอนนี้ก็อิซางิหมดแล้วนะครับ อิซางิใส่มาแล้ว เหลือแค่นางิ โอเค เวลาสุบาย เฮ้ย เดี๋ยว
โทเค็นผมเหลือประมาณ2ใช่ไหมไป ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ300เพชร โอ้ ได้มา64%แล้วโอ้ยเร็วอยู่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ไม่น่าดูทรง ว่า800เพชรไม่มีจริง ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยอยากคุยกับปืนนี้มากอยากรู้บ้างไหนดิ แค่กดดูหน่อยออกเฮ้ยสี่สี่ออกสี่ออกสี่ออกสองออก ตอนนี้หมดไปประมาณ800เพชรทุกคนได้มาทั้งหมด97โทเค็นแล้วไปต่อ โอ้กล่องปืนมา อุ้ยมันเหมือนจะมีของตอนนี้เรา50โทเค็นมาครึ่งทางแล้วทุกคนตอนนี้เรามาครึ่งทางกันแล้วนะครับ มาครึ่งทางส่วนเพชรผมก็หมดประมาณทั้งหมด1,200เพชรนะครับตอนนี้169แล้ว1,500เพชรนะถ้าเราเติมเราจะได้ของแน่นอนเพราะฉะนั้น ผมกำลังตั้ง rate ไว้อยู่ว่าจะอยู่ใน rate ไหนอุ้ยอย่างมันอยู่นี่214ทุกคนเฮ้ยถ้าออกมาหน่อยได้นะไม่ต้องแบบเก็บไปแลกไม่เพียงค่ะ ไปตอนนี้เราหมดไป ตอนนี้เราหมดเราได้ไหมเดี๋ยวรีดูดิตอนนี้เราได้คนละค่ะ20โทเค็นในสุดที่ได้หนูก็จะได้แล้วตอนนี้เราหมดไปทั้งหมดเท่าไหร่800เพชรเราหมดไป1,800เพชรแล้วทุกคนก็เอาไปให้มันสัก2,000แล้วกัน นี่คือ18ผมเอาท่าได้แล้ว
ชุดมาแล้วได้ชุดแล้วแลกไปเลยครับ เรียบร้อยที่เหลือก็ท่าครับเก็บท่ากัน2 8 2โอเคแลกเลย ราวๆคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเหลือประมาณ 1,282 เพชรจากประมาณ 3,000 เพชรก็ ขึ้นมาประมาณนี้ทุกคนหมดไปประมาณ 2,000 เพชรนะครับ 2,000 เพชร 2,000 กว่าเพชร 2,500 2,600 นะครับหมดไม่เยอะหมดไม่เยอะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า สีนี้ทุกคน ถ้าเอาเรื่องจัดครับ ประมาณนี้ นะครับก็ถ้าโคตรเอาเรื่องนะครับ ก็มีชุดตัวนี้นะครับนางนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเสียอีก300เพชรแน่นอน ไหนดูซิไหนดูไหนวะชุดอยู่ไหน เปิดไป ใส่แล้วก็ไปปรับแต่งนะครับที่ห้องแลบ ระบบตัดเย็บตรงนี้นะครับ นี่นะครับระบบตัดเย็บตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ผมคิดว่าผมจะอาจจะไม่เอานะครับ แม่เหมือนเป๊ะเลย เนี่ยทุกคน เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับดูก่อน มันเหมือนเป๊ะเลยปะดูดิตรงเนี้ยไอ้ทางหน้าของตรงเนี้ย ใช่ไหมนี่ไงตรงนี้มันค่อนข้างเหมือนนะครับ ใช่ไหมเหมือนเป๊ะเลยนี่หว่า อ๋อมันมีความแตกต่างอยู่ ใช่ปะเบอร์อ๋อเบอร์มันแตกต่าง ไม่เอาโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมหมดไปเยอะไหมมันก็เยอะๆอยู่นะครับก็คลิปดีๆใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe ครับ กดกระดิ่งนะครับเลือกทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมดีครับบ๊ายบาย